ความเครียดคือปริศนาที่ซับซ้อนที่สุดของสิ่งมีชีวิต ความเครียดเกิดขึ้นกับทุกคนไม่มีใครรู้ว่าเราเกิดขึ้นมาทำไม รู้แต่ทุกวันนี้หายใจรดแมสไปวันๆก็ทำให้เครียดแล้ว หลายครั้งความเครียดก็เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เราทำบางสิ่งได้สำเร็จ ในขณะที่บางคราวกลับเป็นตัวกระตุ้นให้เราทนอยู่เฉยๆไม่ไหว ต้องออกไปทำอะไรสักอย่างแทน ในขณะที่เราไม่อาจรู้ได้ว่าเห็ดรามันเกิดมาเครียดเป็นกับเขาบ้างไหม แต่เราก็พอจะรู้ว่ามนุษย์นั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าถุงหนังเดินได้ ที่แบกเอาความเครียดติดตัวไปไหนมาไหนจนวันตาย intro พอได้แล้วมั้ง เข้าเรื่องเลยละกัน ความเครียดนั้นมีหลายระดับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างเด็กไม่มีการบ้านส่งครูไปจนถึงหัวอกคนบริหารประเทศ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดระดับไหน ก็ล้วนประกอบขึ้นจากองค์ประกอบ 3 อย่าง 1. ความคาดหวัง ยิ่งคาดหวังมากก็ยิ่งเครียดมาก ความคาดหวังคือคำสาปของมนุษย์ แม้เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าเห็ดรามเครียดเป็นไหม แต่เราพอจะอนุมานเอาได้ว่ามันคงไม่ได้คาดหวังว่าจะโตไปเป็นอะไรมากกว่าเห็ดและรา ในทางกลับกันมนุษย์นั้นกลับถูกโครงสร้างทางวัฒนธรรมหล่อหลอมให้คาดหวังว่าตัวเองต้องมี ต้องเป็น ต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างในตัวเราตลอดเวลา โดยทั่วไปความคาดหวังของคนเรานั้นจะแปรผันตรงกับความแก่ ยิ่งอยู่นานปี ยิ่งต้องมีมากกว่าเดิม สุดท้ายแล้วหากใครไม่สามารถมีได้เท่าที่หวังไว้ ก็จะพัฒนาแนวคิดเรื่องการปลงขึ้นมาเยียวยารักษาจิตใจตัวเองแทน 2. ภาระหน้าที่ เพราะมนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ advance เกินกว่าจะอยู่รอดได้ด้วยตัวคนเดียว เราจึงถนัดอยู่รวมกันเป็นฝูง เป็นครอบครัว บางคนจึงมีภาระหน้าที่ในการดูแลผู้อื่นด้วย ไม่ว่าจะยกกำลังสองยกกำลังสามหรือยกกำลังสี่ภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับนั้นเพิ่มจำนวนขึ้นไป แปรผันตรงกับความขยันในการทำพันธุ์ 3. ความเป็นจริง เพราะชีวิตคนนั้นมีความซับซ้อน มีหลายแง่มุม ความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละคนจึงเป็นเรื่อง abstract ไม่สามารถจะวัดค่าเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ง่าย ๆ ก็พูดให้มันสวยงามไปงั้นแหละ วิธีวัดที่ง่ายที่สุดคือจำนวนเงินในบัญชีธนาคาร คุณอาจจะบอกว่าคนรวยก็เครียดได้ ก็ถูกของคุณ แต่นวลเชื่อว่าทุกคนคงขอเลือกนั่งเครียดในรถเฟอร์รารี่ดีกว่ายืนเครียดตรงป้ายรถเมล์ ยิ่งคุณมีสตางค์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีศักยภาพในการรับมือกับความเครียดได้มากขึ้นเท่านั้น เงินไม่ใช่ทางออกของทุกปัญหา แต่เงินเพิ่มทางเลือกในการแก้ปัญหาของคุณได้ สมการของความเครียดจึงสามารถถอดค่าออกมาได้เป็น ความคาดหวังคูณภาระหน้าที่ส่วนความเป็นจริง ยิ่งคุณคาดหวังหรือคุณมีภาระมากก็จะยิ่งเครียด แถมถ้าเกิดคุณมีสตางค์น้อย ความเครียดก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีก มาถึงตรงนี้คนสมองดีก็จะเริ่มสงสัยว่าถ้าเราไม่อยากเครียดล่ะต้องทำยังไง How to เลิกเครียด วิธีแรกคือมีภาระหน้าที่ในชีวิตให้น้อยเข้าไว้ ตัดได้ตัด การสืบสกุลเป็นเรื่องทางโลกยวิสัย ส่วนสายสัมพันธ์ทางครอบครัวก็เป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งที่สังคมสร้างขึ้น ถ้าคุณทำแบบครึ่งๆกลางๆ ก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกไข่แล้วทิ้ง แต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างจริงจัง คนรุ่นหลังจะศึกษาเรื่องราวของคุณในพระไตรปิฎกแทน วิธีที่ 2 คือมีความคาดหวังให้น้อยเข้าไว้ เมื่อความคาดหวังน้อยก็จะผิดหวังน้อย และเมื่อผิดหวังน้อยก็จะไม่เครียด ลองมองย้อนกลับไปที่เห็ดราข้างต้น ก๊อปปี้ไลฟ์สไตล์ของมัน และทดลองสวมบทบาทเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรดู หมายเหตุ ควรเลือกเห็ดที่ไม่มีความคาดหวังอย่างแท้จริง เช่น เห็ดฟาง เห็ดถอบ ไม่เอาเห็ด pretentious อย่างเห็ดมัตสึทาเกะ เห็ดทรัฟเฟิล อันนั้นคาดหวังสูง เพราะมีราคาแพง วิธีสุดท้ายคือทำยังไงก็ได้ให้รวย วิธีนี้ตรงไปตรงมาที่สุด และเป็นเป้าหมายของคนส่วนใหญ่ ที่คิดว่าหากมีกินมีใช้ก็จะทำให้หายเครียดเอง แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่รวยบนความลำบากของผู้อื่น แบบนั้นยิ่งรวยยิ่งเครียด เพราะสักวันก็จะรวยแต่เขือ หากคุณสามารถทำทั้ง 3 อย่างพร้อมๆกันได้ ยินดีด้วยคุณเอาชนะเกมแห่งความเครียดได้แล้วด้วยการเกิดมาเป็นลูกคนรองของครอบครัวเศรษฐี หากใครเดินเกมพลาดมาเกิดผิดมดลูก สตางค์ก็ไม่มี ภาระก็แยะ แต่อยากหลุดพ้นสังสารวัฏแห่งความเครียดนี้ คุณก็จะไม่มีทางเลือกอะไรมาก นอกจากเล่นเวนึงให้สุดไปเลย วิธีที่ 1 คือทำให้ความคาดหวังเป็นศูนย์ซะ เพราะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ คุณจะเข้าสู่สภาวะไร้ตัวตน ไร้ซึ่งความต้องการใดๆ นักปรัชญาเซนเรียกสิ่งนี้ว่าซาโตริ แต่คนส่วนใหญ่จะเรียกสิ่งนี้ว่าปลงแทน วิธีที่ 2 คือทำให้ภาระหน้าที่เท่ากับศูนย์ ถ้าถึงจุดนั้นก็คงไม่มีอะไรให้เครียดอีกต่อไปแล้วเหมือนกัน แต่วิธีนี้ไม่แนะนำ เพราะจะเป็นการส่งต่อความเครียดให้กับคนรอบตัวแทน วิธีสุดท้ายคือทำให้ความเป็นจริง AKA ทรัพย์สินสุทธิของคุณเป็นศูนย์ซะ พอหารด้วยศูนย์ฝั่งขวามือของสมการก็จะล่ม โดยวิธีนี้ความเครียดของคุณก็จะไม่อยู่ในระบบจำนวนจริงอีกต่อไป ไม่รู้ว่ามากขึ้นหรือน้อยลง เรียกง่ายๆว่าเครียดจนไม่สามารถประเมินค่าได้